คุณชัญญาภัค เหลาหิรัญ ผู้บริหารสาวคนเก่งที่มากความสามารถเจ้าของธุรกิจ IB SKINCARE ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี และมีเสียงตอบรับที่ดีมากๆ หลังจากที่ทำการตลาดเจาะกลุ่มลูกค้าต่างประเทศทำให้แบรนด์สามารถเติบโต และพร้อมขยายไปสู่ตลาดมากกว่า 10 ประเทศได้สำเร็จ และล่าสุดเข้ารับรางวัลงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับ THBA 2023 Thailand Health and Beauty Award 2023 อายุน้อยร้อยล้าน X Win Win PR Plus พร้อมเผยเคล็ดลับกว่า 8 ปีในวงการสกินแคร์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับครับ
สวัสดีค่ะ แบรนด์ IB SKINCARE นะคะจิ๊ด ชัญญภัค เหลาหิรัญนะคะ เป็นผู้บริหารของแบรนด์ IB SKINCARE นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ
ความรู้สึกของเราที่ได้รับรางวัลในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแรกนะคะ เพราะว่าในชีวิตตัวเองก็ยังไม่เคยรับรางวัลหรือว่าไม่กล้าที่จะรับรางวัลที่ใดเลย เพราะว่าเราเป็นคนกลัวแบบกลัวไมค์กลัวกล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพูดไม่เก่งอะค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าแบรนด์ IB SKINCARE ของเรานะคะ วันนี้ประสบความสำเร็จมาก คือเราไปเจาะกลุ่มในของตลาดนะคะ บาเลน ดูไบ เมียนมา คัมโบเดีย เวียดนามนะคะ ได้ประสบความสำเร็จ วันนี้ก็เป็นวันที่แบรนด์ IB SKINCARE ค่ะ มารับรางวัลนี้เพื่อ เป็นรางวัลให้กับลูกค้าของเราทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะในปีที่ผ่านมา feedback ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
feedback ปีที่แล้ว และปีนี้ยอดขายโตโตมาก โตจนแบบว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะไปได้อีกแล้วแผนในปีหน้าของเรานะคะ แบรนด์ IB SKINCARE นะคะ ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เราแลบอยู่ที่ในประเทศเกาหลีอยู่นะคะ วิจัยอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกลุ่มสิวโดยตรงนะคะ และปีหน้า 2567 เนี่ยแบรนด์ IB SKINCare จะมาจัดจำหน่ายในประเทศไทย เนื่องจากว่า ลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะมาก แล้วเราก็จะไปอยู่ในกลุ่มพวกแบบ Modern Trade ทั้งหมดในประเทศไทย แล้วก็จะทำ Marketing ในประเทศไทย แล้วก็เปิดรับ partner ในประเทศไทยเพิ่มค่ะ
ค่ะเรามีเทคนิคการตลาดที่จะทำยังไงให้แบรนด์ของเราเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ได้บ้างคะ
ถ้าเทคนิคของแบรนด์ IB SKINCARE เองเนี่ย โดยถ้าเป็นตัวจี๊ดเองเนี่ยจี๊ดจะเป็นคนแบบทำอะไรแล้วแบบจริงจังมุ่งมั่น ถ้าทำไม่ได้เราก็จะไปทำซ้ำๆจนกว่าเราจะได้แล้วก็เข้าใจอะค่ะ จนมาถึงทุกวันนี้เราก็ทำมาทั้งหมด 8 ปีแล้ว 8 ปีนี้ยอดขายเราไม่เคยตก และก็ขยายไปในกลุ่มประเทศต่างประเทศมากขึ้นนะคะ ทั้งหมดตอนนี้ IB ก็ 8 ประเทศแล้วนะคะ ที่ส่งออกไปทั้งหมด 8 ประเทศ แล้วก็เลยปีหน้าก็เลยหันกลับมาทำ marketing ในประเทศไทยเพิ่มด้วยอะค่ะ
ค่ะถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะติดต่อหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับผลิต ภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถไปทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ติดต่อทาง Facebook ได้นะคะ IB Official ค่ะ Official Thailand นะคะ เพราะว่าถ้า search ไปจะเยอะมากนะคะ ก็คือให้เป็นIB Official Thailand Only นะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ แล้วก็ปี 2567 IB ลุยเต็มที่ค่ะ คิดว่าจะบุกอีก 2 ประเทศให้ได้ครบ 10 ประเทศค่ะ